บางทีเขาอารับพับอาภัพรักเพราะมีกรรมไม่เกี่ยวจ้าเกี่ยวกับสันดานจ้า ไม่มีใครอาภัพรักจำไว้ ไม่มี ถ้ามึงกลัวปัญหาเรื่องอาภัพรักเดินเข้าบาร์โฮสจ่ายตังค์รักมึงจะชูเชิดมากกูบอกให้ มึงมีตังค์ไม่มีคำว่าอาภัพ คำว่าอาภัพรักไม่มีจ่ายตังค์กี่บาทว่ามาจ่ายตังค์ให้มันจบ ไม่มีคนในโลกนี้อาภัพรักถ้ามึงมีตังค์มึงจำไว้ มึงอย่ามาพูดว่าเขามีกรรมอาจจะเป็นเพราะอาภัพรักไม่มีจ้าดัดจริตดัดจริตอาภัพรักอาภัพรักไม่มีในโลก มึงอยากได้ต้องได้ถ้ามึงมีตังค์กูเห็นแต่ละคนอยากได้อยากได้กูเห็นเดินละเล็กละลีเข้าไปหาอย่ามาพูดว่าอาภัพรักมึงอย่าที่มึงจะเอาหรือไม่เอา กูเห็นทุกวันนี้หน้าตาไม่ดีไปทำหน้าทำตามาพอเวลาหน้าตาดีมาจากคนไม่เอาก็เอา ไหนอาภัพรักกูไม่เคยเห็น มันอยู่ที่มึง การซื้อกินไม่เรียกรักอาจารย์โอ้ยเรียกรักได้หมดแหละมึงจ่ายตังค์มันน่ะกูจะบอกให้มันน่ะดูแลมึงดียิ่งกว่าผัวมึงที่ไม่มีตังค์ให้มึงอีก กูการันตีเลยถ้ามึงมีตังค์นะมันเอาอกเอาใจมึงทุกอย่างไม่เถียงมึงสักคำไม่ว่าอ้าปากด่ามึงสักคำ ถ้ามึงมีตังค์จ่ายมามันดีกว่าผัวมึงที่นอนอยู่กับมึงอีกดีกว่าเมียมึงที่นอนอยู่กับมึงอีกถ้ามึงจ่ายตังค์ให้มันน่ะ มึงอย่ามาพูด ว่าเพราะจ่ายตังค์แต่ไม่ใช่รัก มันแสดงอากับกิริยาอาการยิ่งกว่ารักอีกกูจะบอกให้ แหม จ่ายเงินจบ รักปลอมๆเปล่าคะอาจารย์โอ้ยมันไม่มีรักจริงหรอกกูจะบอกให้มันปลอมเท่านั้นแหละ ผัวเนี่ยมึงที่มึงนอนกอดอยู่มันก็ปลอมใส่มึงอยู่ทุกวันเนี้ยมันโกหกตอแหลมึงมึงจับมันได้เหรอมันก็ปลอมเหมือนกันแหละมึงก็ปลอมมันก็ปลอมปลอมกันปลอมพอปลอมพอกันทั้งคู่อ่ะปลอมยันหน้าแต่กูจะบอกให้หน้ามึงก็ปลอมใจมึงก็ปลอมปลอมนั่นแหละมันไม่มีคำว่าจริงหรอก ทุกอย่างมันคือสิ่งจอมปลอมมันคือสิ่งสมมติมันคือสิ่งหลอกลวงเอาอะไรมาจริงก่อน ความรักเป็นทุกข์ในโลกมึงเอาอะไรมาจริง โกหกตอแหลใส่กันปั้นหน้าใส่กันแอบไปคุยกับคนนั้นแอบไปคุยกับคนนี้แล้วบอกไม่ได้คุย เอาอะไรมาจริง มีเงินน่ะสบายสุดกูจะบอกให้ มึงไม่มีตังค์มึงจะมีความทุกข์มากกว่าถ้ามึงมีตังค์มึงจะมีความทุกข์น้อยกว่าอย่างน้อยมึงก็มีตังค์ แล้วมึงก็เปลี่ยนไปเรื่องทุกข์เรื่องอื่นแทนเพราะมึงหนีความทุกข์ไม่พ้นอยู่แล้ว แต่ยังไงมีตังค์มันก็ดีกว่าไม่มีไงมึงเข้าใจไหม มึงไปหามีตังค์มาเหอะ